ยินดีต้อนรับสู่ Auto Week วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์หรูระดับเรือธงที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความเหนือระดับจากเยอรมนี นี่คือ BMW 7 Series รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานสุดหรูที่หลอมรวมเทคโนโลยีล้ำยุค ความหรูหราเหนือชั้น และสมรรถนะการขับขี่ระดับโลกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว BMW 7 Series ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสง่างามตามสไตล์ของซีรีส์ เจ็ด เอาไว้แต่ได้ปรับดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ดุดันขึ้นและดูเป็นผู้นำมากกว่าเดิมจุดเด่นด้านหน้า คือกระจังหน้าไต่คู่ที่มีขนาดใหญ่สะดุดตา ซึ่งได้รับการออกแบบให้ดูเรียบหรูและมีลูกเล่นด้วยไฟเรืองแสงรอบกรอบ เพิ่มความล้ำสมัยในยามค่ำคืนขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดแบบ split design ที่แยกเป็น สอง ระดับให้ทั้งความโฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคตในคราวเดียว เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูยาว เรียบเนียนและไหลลื่นจากหัวจรดท้ายตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยมีความยาวประมาณ ห้าจุดสี่ เมตร ระยะฐานล้อยาวทำให้รถดูทรงพลังและมีความสง่างามมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วในบางรุ่นมาพร้อมดีไซน์ที่ผสานทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของตัวรถยังคงความเรียบง่ายแต่มีรายละเอียดระดับสูง ด้วยไฟท้ายเลดแบบบางพิเศษที่ทอดยาวตัดกับเส้นโครเมียมบนฝากระโปรงท้าย เพิ่มมิติให้กับท้ายรถได้อย่างสวยงาม ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดรอบคันเป็นแบบ Adaptive Matrix ที่ไม่เพียงให้ความสว่างดีเยี่ยม แต่ยังปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนและการขับขี่โดยอัตโนมัติ เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร BMW ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะนี่คือจุดที่ เจ็ด Series แสดงให้เห็นถึงความเป็น เจ้านาย อย่างแท้จริงห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูง ไม้แท้ และแถบไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์และโหมดการขับขี่ แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอโค้ง Curved Display ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วรวมทั้งหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทุกอย่างควบคุมผ่านระบบ iDrive แปดจุดห้า ที่ได้รับการปรับให้ตอบสนองรวดเร็ว และมีกราฟิกคมชัดระดับสูง และหากคุณนั่งเบาะหลัง คุณจะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา เบาะหลังในรุ่น เจ็ดหกสิบ ไอ และรุ่นไฮบริดหรือ เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบ อี มีความสบายระดับ First Class พร้อมระบบปรับอุณหภูมินวด และหน่วยควบคุมส่วนตัวผ่านจอสัมผัสบนที่เท้าแขน ยังไม่พอยังมีจอแสดงผล BMW Theater Screen ขนาด สามสิบเอ็ด นิ้วที่พับเก็บได้พร้อมระบบเสียง Bowers and Wilkins ที่ให้ประสบการณ์เหมือนโรงหนังส่วนตัวติดล้อ ใต้ฝากระโปรง BMW 7 Series ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายขุมพลัง ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบไฮบริดแบบ เอ็ม เอช อี วี ให้กำลังประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ไปจนถึงรุ่น Plug-in Hybrid เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบ อี ที่ให้พละกำลังร่วมสูงถึง ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดหนึ่ง วินาที และยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองแบบเงียบและไร้มลพิษ ระบบขับเคลื่อนของ BMW ยังคงเป็นจุดแข็งโดยมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลัง และระบบ xDrive ขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบทำงานร่วมกับระบบช่วงล่างถุงลม Adaptive Air Suspension ที่ปรับความนุ่มนวลตามสภาพถนน และสามารถยกตัวรถขึ้นหรือลดลงได้ตามความเร็วหรือความต้องการของผู้ขับขี่ เมื่อพูดถึงการขับขี่ BMW 7 Series ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคง ดี เอ็น เอ ของ BMW เอาไว้อย่างครบถ้วนคือ ความสนุกในการขับ แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่การควบคุมยังคงแม่นยำตอบสนองได้ดีพวงมาลัยมีน้ำหนักพอเหมาะการเข้าโค้งมั่นใจไม่รู้สึกเทะเลยแม้แต่น้อยด้วยระบบควบคุมช่วงล่างอัจฉริยะทำให้รถมีสมดุลที่ยอดเยี่ยมแม้ในความเร็วสูงหรือทางโค้งที่แคบ อีกหนึ่งจุดขายสำคัญของ เจ็ด Series ใหม่ คือเทคโนโลยีช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติระดับ สองบวก BMW Personal Pilot ที่สามารถควบคุมรถได้เองทั้งบนทางด่วน เปลี่ยนเลนโดยอัตโนมัติและหยุดเร่งตามรถคันหน้า โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกเลย มีระบบจอดอัตโนมัติที่ควบคุมได้จากสมาร์ทโฟน และยังมีฟังก์ชันเลี้ยวกลับรถเองแบบอัจฉริยะอีกด้วย ด้านระบบความปลอดภัยมีให้ครบถ้วน ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดบอด กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาไปจนถึง Night Vision และการแจ้งเตือนการขับขี่เมื่อผู้ขับล้า เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับราคาจำหน่าย BMW เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ในรุ่นพื้นฐานและไปถึงระดับ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ในรุ่น เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบ อี หรือรุ่นเต็มคันพร้อมออปชั่นสุดหรู แน่นอนว่าราคานี้อาจสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบความหรูหราเทคโนโลยี และประสบการณ์ขับขี่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มซีดานหรูระดับไฮเอนด์ BMW ยังมีแผนเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าล้วน i เจ็ด ต่อเนื่องในไลน์ เจ็ด Series โดยใช้พื้นฐานเดียวกันแต่เน้นความเงียบและประสิทธิภาพของพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มที่ ทำให้ เจ็ด Series กลายเป็นซีดานที่ครอบคลุมทุกทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นเบนซินไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วน สุดท้ายนี้ BMW เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่เป็นงานศิลปะเคลื่อนที่ที่ถ่ายทอดความหรูหราแบบสมัยใหม่ ผสมผสานนวัตกรรมเทคโนโลยีและอารมณ์สปอร์ตได้อย่างไร้ที่ติ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจนักขับผู้หลงใหลในดีไซน์หรือผู้บริหารที่ต้องการความสบายเหนือระดับ เจ็ด Series คือคำตอบที่ให้ได้ทุกอย่าง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ BMW เจ็ด Series รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ คอมเมนต์ด้านล่างมาแชร์กันได้เลย และถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวจาก Auto Week แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรถยนต์ระดับตำนานคันต่อไป